เรื่องของมุนีเนี่ยถ้าไม่ละกามย่อมเข้าถึงนรกผู้ประพฤติพรหมจรรย์ถ้าไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย เป็นนักบวชถ้าไม่ประพฤติพรหมจรรย์ก็ย่อมไปนั่นไปนรกได้ นะเพราะว่า เป็นมนุษย์เนี่ยมันก็มีสุขสุขทุกทุก ทุกขติก็คือนรกกันแหละ นรกในปัจจุบันเลย มียิ่งมีลาภและเสียงสรรเสริญเยินยอเนี่ยมันดูเหมือนจะดีเหมือนมันจะมีความสุขแต่ในที่สุดก็คือความทุกข์นั่นเองพอนานๆไปมันจะเห็นว่าเป็นภาระ มีวัดใหญ่ก็จะต้องดูแลรักษาเยอะ นะ มี ผู้คนไปมาหาสู่เยอะอยู่ในการปกครองเยอะก็เป็นภาระเยอะเพราะสังขารนี่มันไม่เที่ยงไงสังขารประเดี๋ยวมันก็ นะตอนยังมีกำลังดูอยู่ก็ดูหืม มีความยินดีแหละแต่พอสมมุติว่าหมดกำลังชักแก่ตัวแล้วชักเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เกิดความยินร้ายแล้ว มันมันทำไปไม่ไหวแล้วจะวางแผนดีวางไว้ให้คนอื่นเขาสืบต่อได้มันก็เออก็ยังผ่อนภาระแต่ว่าสังขารตัวเองอะ ถ้าเราไปมุ่งคล้ายๆว่าไม่ละกามไม่ละ ไม่ละกิจการภายนอกเอาเอาตัวที่เราเนี่ยเกิดมาจากกามเหมือนกัน กาย กายของเราเนี่ยเกิดมาจากธาตุดินน้ำไฟลมเกิดมาจากรูปเสียงกลิ่นและการสัมผัสแต่อารมณ์เหมือนกัน นะ วันนี้กายเราไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย ถ้าเราเข้ามายึดในกายเนี่ยกายยังเด็กยังหนุ่มอยู่มันก็ดูกระปรี้กระเปร่าพอกายชักแก่ก็ถ้าหูตาฝ้าฟางหูก็ไม่ค่อยได้ยินแล้ว นะกายก็อ่อนล้าแล้ว แล้วก็เดี๋ยวก็มีความเจ็บไข้ได้ป่วย มันไปถึงเป็นปัจจุบันอารมณ์ตอนนั้นมันถึงจะรู้จริงอ่ะ แต่เนี่ยถ้าเรายังหนุ่มแน่นอยู่เราก็อาจจะอ่านตำราฟังหรือเอาตาดูว่าคนแก่เนี่ยเอ๊ะจาก ที่เขา อย่างคนที่วัดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเขายังเคยขับรถให้ข้าพเจ้านั่งได้ เวลาไปธุระที่โน่นที่นี่เดี๋ยวนี้นี่ ต้องถือไม้เท้าถือสามขาช่วยพยุงในการเดินละ ขับรถไม่ได้แล้วหูตาแย่แล้ว <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยต้องค่อยๆสงบสติอารมณ์ปฏิบัติธรรมเอาธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งเอาตนเป็นที่เกาะที่พึ่ง ภาระภายนอกมันทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปทำมัน เป็นนั่นเนี่ยเราไม่ต้องไปหวังไอ้เรื่องลาภพระเสียงสรรเสริญเสริญเยินยอ ว่าเอามาเป็นอารมณ์ เราเป็นมุนีเราเป็นนักบวชแล้วเนี่ย เราก็ต้องละไอ้สิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไปมุ่งหวังเอากับมันเนี่ยมันเราก็มีความทุกข์ไปกับมันภวักพะวงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมุนีไม่ละกามย่อมเข้าถึงนรกย่อมถึงเข้าถึงความทุกข์เพราะฉะนั้นเราละเสีย เราอาศัยมันเป็นเพียงแค่ประโยชน์ส่วนรวม นะแค่นั้น พอเราไม่ไหวแล้วเราก็ต้องละมัน เรื่องของศีลก็เหมือนกันถ้าเราไปยึดมาก ยิ่งยึดมากก็ยิ่งเหมือนก็จะเห็นความผิดตัวเองมาก ปฏิบัติแต่พองามพอควรมาปฏิบัติ นะวินัยเพื่อธรรมะปฏิบัติศีลเพื่อธรรม ศีลกำจัดอย่างหยาบกิเลสอย่างหยาบหยาบเนี่ยจะได้เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยให้เกิดสมาธิกำจัดกิเลสอย่างกลางและวิปัสสนากำจัดกิเลสละเอียด เพราะนั้นถ้าเราจะไม่ต้องไปยึดศีลมากถึงศีลพจน์เราจะดีอะไรแต่มีอะไรเนี่ย มันก็ดูสวยงามมันก็ดีแหละมันก็สงบแต่ถ้าไปยึดมากเกินไปเนี่ย นะมันก็จะทุกข์อีกเหมือนกัน อย่างเราเดินไปตรงโน้นเดินไปตรงนี้เนี่ย ไม่มีจิตเจตนาเราเดินไป เราพยายามรักษาศีลไว้ การที่เราพยายามรักษาศีลเนี่ยไปเดี๋ยวกลัวจะไปเหยียบมดเหยียบแมงเหยียบงูอะไรเงี้ย มันก็เป็นส่วนที่ดี นะเราก็พยายามสุดความสามารถ คราวนี้ถามว่าไอ้เหนือความสามารถเราเนี่ยที่เรามองไม่เห็นที่เราไม่ได้เจตนาเนี่ยมันจะไปเหยียบมดตายมีไหมมันก็มี ทุกก้าวที่เดินเนี่ยลองไปดูที่ใน ติ๊กต็อก ก็โพสเนี่ยบางทีเราแคะเล็บออกมาเนี่ยแล้วก็ไปส่องกล้องจุลทรรศน์มันมีพยาธิเต็มไปหมด เหมือนกับพยาธิเส้นด้ายพยาธิอะไรแต่มีอะไรตัวเล็กๆเนี่ย แม้กระทั่งจุลินทรีย์ตัวเล็กๆเนี่ยเห็นก็ยืดก็ยาธิไปหมด <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่รู้ถ้าผักเราไม่ล้างเนี่ยมันสกปรก เออมีอะไรเนี่ยเราก็อาจจะกินพยาธิเข้าไป <laughs> เหมือนกับเราก็ฆ่าสัตว์ทีเดียว เราไปถือละเอียดขนาดนั้นเนี่ยปุ๊บมันก็คือเราไปยึดมากว่าเราไม่ฆ่าสัตว์ ถ้าถามว่าในผักที่มันไม่ได้ล้างเนี่ยบางทีหรือกล้วยที่มันหนอนมันขึ้น มันอยู่เนี่ยเราไม่ดูให้ดีเนี่ยแล้วเราไปกินมันเนี่ยถ้าเราไม่รู้มันก็แล้วกันไปแต่ถ้าเรารู้ปุ๊บเนี่ย เรายังฝืนกินอยู่มันก็เหมือนกับเป็นการฆ่าสัตว์ แต่ไอ้ที่ไม่รู้ว่ามันเล็กไปเนี่ย มันก็เราก็ต้องดูที่เจตนาเพราะฉะนั้นศีลนี่ก็ เราปฏิบัติแต่พองามเพื่อปฏิบัติธรรมเพื่อมันเป็นสนับสนุนการปฏิบัติธรรม